ก็ถ้าช่วงเครียดเนี่ยคือเนยจะกินเยอะกินเยอะมากแล้วก็พอมันเหมือนมันวนลูปอะเป็นวงจรอุบาทว่าพอเราเครียดเรากินเยอะเรานอนดึกวงจรชีวิตของร่างกายมันเสีย น้ำหนักเยอะร่างกายเราเวลาเราเคลื่อนไหวหรือว่าเรานั่งมันต้องแบกไอ้น้ำหนักเนี้ย มันก็จะมีอาการปวดเยอะกว่าปกติเริ่มปวดเข่าอายุน้อยๆก็ปวดได้นะคะ เริ่มปวดเข่าปวดหลังได้ง่ายแล้วไม่ออกกำลังกายเพราะแบบมันไม่มีแรงอ่ะมันเครียดมันอยากอยู่เฉยๆก็บางคนถ้าเครียดเนี่ยอาจจะถึงขั้นนอนไม่หลับความเครียดมันก็จะกระทบร่างกายเราแล้วก็ทำให้เราแบบไม่มีแรงที่จะทำงานแต่งานมันต้องเสร็จงานมันต้องทำอย่างเงี้ย ถ้ามองย้อนกลับไปเนี่ยเรามองว่าเราเบิร์นเอาท์อยู่ ค่ะที่ผ่านมาได้ก็คือมันจะมีประโยคที่เราพูดกับตัวเองบ่อยๆในช่วงนั้นว่า ให้อดทนไว้เดี๋ยวมันก็จะผ่านไปอะไรเงี้ยไม่ว่ามันจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามมันก็จะไม่อยู่กับเราตลอดหรอก คือรู้สึกบอกกับตัวเองให้อดทน และอีกส่วนหนึ่งก็คือ support จากคนรอบตัวค่ะจากที่บ้านจากหลานๆอะไรเงี้ยเวลาเราเครียดหรือว่าเจอเรื่องยากๆแล้วก็เบรกโดยการไปเล่นกับหลานไปกินข้าวกับหลานคุยกับเพื่อนที่พอคุยแล้วเขาจะมีมุมมองไม่เหมือนเราแล้วพอเขาแชร์มุมมองมาเราจะเห็นว่าเฮ้ยปัญหาที่เราเจออยู่จริงๆมันมองต่างมุมได้ ถ้าเราไปดู definition ของมันจริงๆเขาจะใช้คำว่า bounce back bounce back เหมือนเป็นอาการที่เราบีบลูกบอลฟองน้ำเนี่ยค่ะ พอเราบีบไปแล้วมันถูกขยำขยี้ลงไปแต่พอปล่อยปุ๊บเนี่ยมันสามารถกลับคืนรูปเดิมได้มันเหมือนเวลาเราเจอความเครียดเจอความยากแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มันค่อยๆผ่านพ้นน่ะเราจะคืนรูปกลับมาที่เดิมได้อันนี้เป็นทักษะของ resilience ด้วยพื้นฐาน2อย่างก็คืออันแรกจะเป็นการกลับมาอยู่กับปัจจุบันก็คือตระหนักรู้ว่าตอนนี้เราทำอะไรอยู่ เกิดอะไรขึ้นข้างในเราร่างกายเรานั่งอยู่หายใจอยู่ เรารู้สึกได้ถึงอุณหภูมิของอากาศอะไรเงี้ยแล้วก็เราสามารถรู้ได้ว่าตอนนี้เราตื่นเต้นตอนนี้เรากังวลตอนนี้เราแฮปปี้ตอนนี้เราหิวอะไรเงี้ยค่ะก็คือการกลับมาอยู่ณปัจจุบันเนี่ยว่า ร่างกายจิตใจเรามันเป็นยังไงอยู่ อีกอันนึงก็คือเป็นเรื่องของการเข้าใจตัวเองในฐานะที่เป็นมนุษย์คนหนึ่งว่าสมองร่างกายมันทำงานยังไงเวลาที่มันมีความเครียด อย่างเราก็เครียดเราจะรู้สึกตึงศีรษะปวดหัว แล้วก็เครียดเราจะทำให้สมองของเราไม่สามารถจะตัดสินใจคิดอะไรได้ออก แล้วก็เราอาจจะทำอะไรแย่ๆไปได้ในจังหวะที่เราเครียดเนี่ยให้เข้าใจตัวเองว่ามันเป็นเรื่องปกติ มันเป็นเรื่องปกติที่เราจะคิดลบ เป็นเรื่องปกติที่เราจะรู้สึกแย่ มันไม่เป็นไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นการเข้าใจตัวเองในฐานะที่เป็นมนุษย์คนหนึ่ง ก่อนหน้านี้ก็จะเป็นคนที่คาดหวังกับตัวเองเยอะมาก แล้วก็ทุกอย่างจะต้อง perfect อะอยากให้มันดีไปซะทุกอย่าง แล้วพอเราทำไม่ดีอย่างที่เราคิดน่ะ เราก็จะมีการเหมือนโทษตัวเอง ว่าตัวเองเฆี่ยนตีตัวเอง งั้นมุมมอง ที่มันเปลี่ยนไปก็คือพอเรารู้เรื่อง resilience แล้วอะการไม่ดีก็ได้ หรือเราควรจะทำได้ดีกว่านี้สิ อะไรพวกเนี้ย เรายอมรับมันได้มากขึ้น เราก็ friendly กับตัวเองมากขึ้น เอาจริงๆแล้วเนี่ยไม่ว่าเราประกอบอาชีพไหนนะคะ resilience ก็ช่วยเราได้ในมิติการดูแลตัวเอง โดยเฉพาะในเรื่องของถ้าถามเนยเนี่ยเนยมองว่าเรื่องของอารมณ์กับความรู้สึกที่จังหวะที่เราเครียด จังหวะที่เราเจอเรื่องที่มันท้าทายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนบุคลากรทางการแพทย์เนี่ยอาจจะเป็นกลุ่มคนที่เขาต้องรับผิดชอบชีวิตคนอื่น พอมันมีความรับผิดชอบต่อสิ่งที่มันยิ่งใหญ่มากขึ้นนอกเหนือจากตัวเขาเนี่ยความเครียดมันก็จะเยอะงั้นมิติที่ resilience จะมาช่วยบุคลากรทางการแพทย์ได้ก็คิดว่าน่าจะเป็นการกลับมา ดูแลตัวเองให้ดี เพื่อที่เราจะได้มีเรี่ยวมีแรงในการไปดูแลคนอื่นต่อ ยิ่งอยู่กับ ในโรงพยาบาลก็จะมีความเจ็บ ความป่วย อาจจะมี ความตายอย่างเงี้ยซึ่งเรื่องต่างๆเหล่านี้ มันจะต้องได้รับการดูแล เพราะมันกระทบใจเรา โดยปกติแล้วจิตใจเราอ่ะมักจะมีธรรมชาติที่จะเป็นนักเดินทางท่องเที่ยวในอนาคตและในอดีต คือเราก็จะนึกถึงเหตุการณ์ที่ผ่านไปแล้ว คำพูดของเรา คำพูดของคนอื่นที่มันผ่านมาแล้วในอดีต แล้วเราก็จะว้าวุ่นถ้าเรารู้สึกว่ามันไม่โอเค ค่ะ หรือบางทีเราก็กังวลไปในอนาคตว่า เราจะต้องเจอเรื่องอะไรในอนาคต เรื่องที่เราไม่รู้ เรื่องที่เราคาดการณ์ไม่ได้ควบคุมไม่ได้ ซึ่งแค่ธรรมชาติตรงเนี้ยที่เราเดินทางไปในอนาคตแล้วก็อดีตเนี่ยมันก็รบกวนเราแหละ ทำให้เราว้าวุ่น ทำให้เราเครียดได้แล้วเงี้ย งั้นการถ้าเราจะฝึก ก็คือเราให้เขาได้พัก ให้นักเดินทางได้พักก่อน บางทีความรู้สึกมันก็ลิงก์กับร่างกายเหมือนกัน อย่างถ้าเราเครียดบางคนก็จะปวดขมับ บางคนก็จะแน่นหน้าอก หรือถ้าบางคนรู้สึกวาวุ่นก็จะมีมวนท้องอะไรเงี้ย มนุษย์คนหนึ่งสามารถรู้สึกแย่ได้ รู้สึกลบได้ พอเรายอมรับความรู้สึกแย่หรือว่าอารมณ์ที่มันถูก define ถูก ให้คำจำกัดความว่ามันไม่ดีอะเราไม่อยากได้เงี้ย เรารู้สึก แบบนี้มันไม่ดีนะ ไม่โอเคนะ แต่ว่าพอเรา ยอมรับมันได้ด้วยความรู้สึกที่ว่าเราแบบเหมือนกันทุกคนอะมนุษย์รู้สึกได้แบบนี้ ใจเราก็จะเบาขึ้นนะคะก็เป็นวิธีฝึกง่ายๆ